ขอเชิญนะครับสำหรับแม่ค้าแม่ขายเฮานะก็เชิญพักไปพักมา
ยายขอถามเนี่ยยายอัน อันนี้หกหกเฮ็ดไม่ได้แปลนยายคนเฮ็ดแบบขึ้นบ่
หรือแล้วก็ปัจจัยร่วมนะครับร่วม
ปู่มหาธาตุตัวออก
ผู้มหาธาตุ
บริจาค ซอย
ผู้
อันนี้
เหลือภัยน้ำ
มหาธาตุ
ปู่มหาธาตุเพิ่นได้สิออกให้ได้
ท่วม
ผู้ใดสิออก
จังหวัด
อันอยู่วัด
ให้เฮา
สงขลานะครับอำเภอหาดใหญ่
อยู่ในวัดนี่บ่
อยู่ในวัด
ที่เพิ่นกำลัง
เพิ่นเป็นพระพุทธ
เทพ
เดือดร้อน
รูปบ่
จินดานี่นะอ้าวปู่ย่านั่งอยู่เทอเลยอยู่นี่บ่เห็นบ่
อยู่บ่ว่าสิเป็นข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องอิหยังก็ได้นะครับ
โอ้ยไงน่ะ
อ่า
เพิ่นออกให้ได้อีหลีเนี่ย
โอ้ยก็จังซี่แล้ว
หมดเลยติ จักมือล่ะเพิ่นออกให้
สองมือ
สองมือ ใส่เวลาจ่อครับ
ครับก็ยังเหลือเวลาอีกเก้านาทีนะครับแต่ว่า
ก็สั่นแต่ว่าปู่อะเนาะ
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ให้เวลาแค่ห้านาทีสำหรับผู้ที่บ่ทันได้
ผู้บ้านผู้เมืองเนาะ
เฮ็ดผ้าหวานหรือบริจาคนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มพิธีบวงสรวง
ผมมาสองเถื่อมีแต่หญ้าเนี่ย เถื่อสามเพิ่นมาเมื่อก่อนนี่ผมมาแปดยิ้มเลยมื้อนี้ผมมาอีก
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหนองหานเราแล้วนะครับ ซึ่งพอพามมานั่งถ่ายเวลาสะดวกแล้ว
บ่เสืออย่าลบหลู่นะครับเด้อ
ผู้ใดบ่ทันแล้วผู้ใดที่เข้าร่วมพิธีก็เชิญเลยนะครับ
ของจริงมีครับ ของจริงมีครับองค์ศักดิ์สิทธิ์มีครับ
เชิญเลย
อีกสิ้นเดือน
ในบ้านเดี่ยมเฮา
นะครับ
นี้เพิ่นก็
นี่ครับนี่
สมาชิกกลุ่มเรือ
ดอกไม้ขึ้นซั่นจ้า
เออมาเที่ยวครับมาเที่ยวมาชมครับดอกบัวกำลังจะขึ้นครับนี่เห็นบ่หญ้าออกอยู่นี่
บริจาคบริจาคให้น้ำท่วมทั้ง นะครับ พอทวีแม่อมอน
นี่ดอกบัวกำลังจะขึ้นแล้วครับนี่
ปีนี้มันคือออกลาซื่อๆ
บวช
เออออกลายอยู่ประมาณเดือน
ดอก มันฝนแรงโพดมันเลย
ประมาณเดือนมกรา
พอทวีแม่อมอนจันทรา
จ้า
มกรา
เสนานะครับพร้อมครอบครัว
ไปปลายเดือนนี่ไปปลายเดือนมัน
หนึ่งร้อยบาทนะครับมาร่วมบริจาคซอยภัยน้ำท่วม
ธันวานี่ก็เหลือแหน่แล้วคิดว่าคาดว่าจังได๋ก็
ท่านว่ามกราเนาะ
จังหวัดสงขลานะครับ
เต็ม
โอ้
ขอขอบคุณขอบคุณเบิดทุกคนนะครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะครับเด้อมาเบิ่งนะครับเด้อครับผมเสือ
มันมาเสียติ
เออว่าผมสั่งกระแสมาแม่นนะครับเด้อ
ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง
ผู้กับยายวัดบ้านเดี่ยมเฮานี่แหละครับนี่ มาทำความสะอาดให้
นั่นเพิ่น
มี
เจริญ
กำลังนั่นพอดี
ดอกเดียวนี่
รุ่งเรืองนะครับ
นะ
เพิ่นกำลังบวงสรวงพอดี
แม่เขาขี้อันเหลือบ้าง
เออกำลังบวงสรวงพอดีครับ
ทั้งหน้าที่การงานทั้งสุขภาพ
เป็นเอา เอาไปหยัง
เขาขี้
ก็ขอให้
เหลือ
เออเอามาให้ข่อยนะ
แข็งแรงแข็ง
เบิ่ง
เอาเท่าไหร่
แรงนะครับ
ขายของ
เจ้า
คิดสิ่งใดสมมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
คือพระธาตุ